สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ ขายที่ดินโดยแมนณัฐพลและทีมงานครับผม วันนี้แมนก็มีที่ดินสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งแปลงนะครับ เป็นที่ดินใกล้ถนนเส้นหลักมิตรภาพสาย 2 ครับ ใกล้ถนนมิตรภาพของเราก็จะใกล้ประมาณ 300 เมตรเท่านั้นนะครับผม ถนนเส้นหลักมิตรภาพสาย 2 ของเรานี่ก็จะเป็นถนนหลัก 4 เลนเส้นใหญ่เลยนะครับ ของชาวเมืองโคราชครับผม เมืองโคราชบ้านเราก็จะเรียกถนนบายพาสครับ ที่ดินก็จะเป็นแปลงนี้นะครับ สำหรับที่ดินของเรานะครับ เป็นที่ดิน ที่เหมาะสำหรับทำธุรกิจหลายอย่างเลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นจุดที่ใกล้ถนนเส้นหลักมิตรภาพสาย 2 มากนะครับ และทางเข้าก็สะดวกสบายนะครับ รถเทรลเลอร์เข้าได้ รถ10ล้อเข้าได้นะครับ จึงเหมาะสำหรับทำธุรกิจหรือกิจการต่างๆนะครับ ตรงลูกศรที่แมนชี้เมื่อสักครู่ก็เป็นถนนมิตรภาพสาย 2 นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ติดกับหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านบียอนนะครับผม เป็นหมู่บ้านนี้เลยครับ จะเป็นโครงการหมู่บ้านใหญ่เลยครับ ที่ดินของเราก็จะเป็นแปลงนี้นะครับ ที่ดินของเรานะครับ ก็เหมาะสำหรับทำธุรกิจบ้านโครงการจัดสรร โกดังสินค้า จุดกระจายสินค้า พักของพักพัสดุ หรือจะสต็อกของ เนื่องจากจังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นจุดกึ่งกลางทางผ่านของหลายๆจังหวัด จึงเหมาะสำหรับกิจการทุกประเภทและในการเปิดธุรกิจในจังหวัดนครราชสีมาของเราครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับ โฉนดครุฑแดง นส 4 จ เนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวานะครับ เจ้าของที่ได้ขาย 3.5 ล้านบาท เป็นจำนวน 6 ไร่ 2 งาน 58 ตารางวานะครับ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าของถนนหน้าที่ดินของเรานะครับ สีชมพูนี้ก็จะเป็นหลักเขตนะครับ แนวเขตของเราก็จะตามรั้วไปเลยนะครับ รั้วลวดหนามครับผม เจ้าของที่จะได้ฝังรั้วลวดหนามไว้อ้อมที่ดินหมดแล้วนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ไม่ต้องทำการรังวัดใหม่นะครับ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้ได้ทำการรังวัดและล้อมรั้วบริเวณรอบที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงมีหลักเขตชัดเจนครับ แนวเขตที่ดินถ้าจะดูให้ชัดเจนจริงๆ ให้ดูภาพมุมสูงนะครับ เพราะว่าณตอนนี้ ที่ดินได้ปลูกกระดาษ Double A อยู่นะครับ จึงมองไม่เห็นแนวเขตด้านหลังนะครับ เพราะต้นกระดาษ Double A เขาสูงมากครับ ถามว่า ที่ดินต่ำกว่าถนนมากหรือเปล่า นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็จะต่ำกว่าถนนประมาณ 50 เซนติเมตรครับ และราคานะครับ ราคารถดินของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา แมนเช็คราคาของที่ดินแปลงนี้มาแล้วนะครับ ราคาต่อรถอยู่ที่ 670 บาทต่อรถนะครับ รถเป็นรถ 6 ล้อนะครับ จะขนดินได้ประมาณ 5-6 คิวต่อรถครับผม หมู่บ้านโครงการที่เราเห็นด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านโครงการหมู่บ้านบียอนครับ และถ้าออกไปทางหมู่บ้านโครงการนะครับ ก็จะไปออกที่สี่แยกจอหอนะครับ สี่แยกจอหอคือตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาของเรานะครับ ตรงกลางนี้เขาทำระบบระบายน้ำไว้อย่างดีแล้วนะครับ ท่อระบายน้ำอยู่ตรงกลางของถนนนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการใหญ่นะครับ เป็นโครงการหมู่บ้านบียอนนะครับผม ตรงไปข้างในนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเป็นแหล่งชุมชนนะครับ ก็จะเป็นชุมชนที่หนาแน่นมากครับ ก็เป็น พันกว่าหลังคาเรือนไปเลยนะครับผมถ้าตรงไปข้างในนะครับ ก็จะเป็นในเมืองเลยนะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยครับผม ทั้งตรงไปแล้วก็ทั้งออกมาทางถนนมิตรภาพสาย 2 นะครับ หลักเขตอีกฝั่งหนึ่งอยู่ด้านนี้ครับ ตามแนวรั้วไปเลยครับผม ที่ดินหันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าที่ดินติดถนนก็จะกว้างมากครับผม ทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าที่ดินก็จะกว้าง 80 เมตรครับผมติดถนนคอนกรีตนะครับ ทิศตะวันตกด้านหลังก็จะกว้าง 55 เมตร ทิศเหนือลึก 135 เมตร ทิศใต้ลึก 144 เมตร ระดับความสูงจากน้ำทะเล 181 เมตรครับ ยืนอยู่ตรงจุดนี้ก็จะสังเกตว่ามองเห็นเลยนะครับ มองเห็นเสาไฟของถนนใหญ่นะครับ ถนนเส้นหลัก มิตรภาพสาย 2 ของเรานะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายครับผม ลงจากถนนเส้นหลักของเรามิตรภาพสาย 2 ของเราแค่ 300 เมตรเท่านั้นครับ มาตามถนนคอนกรีตเส้นนี้นะครับ ก็จะเห็นที่ดินของเราครับ อยู่ตรงขวามือเลยนะครับ บรรยากาศที่ดินด้านในก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นป่ายูคาลิปตัสนะครับ หรือว่าต้นกระดาษ Double A ของเรานั่นเองครับผม บรรยากาศสวนมากก็จะยังเป็นหญ้าขึ้นนะครับ แล้วก็จะยังเป็นป่า กระดาษ Double A นะครับ ต้องทำการตีป่าและถมดินใหม่ครับ ถึงจะสวยเหมือนฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้เลยครับ เป็นแหล่งความเจริญอีกแหล่งหนึ่งเลยครับ ของอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ตำบลจอหอ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นแหล่งความเจริญอีกแหล่งหนึ่งเลยครับ ในการมาลงทุนของที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็อยู่ใกล้โครงการหมู่บ้านบียอน ใกล้ถนนมิตรภาพสาย 2 ใกล้บริษัทรุ่งเรืองพัฒนาห้องเย็น ใกล้บริษัท สหรุ่งเรืองขนส่ง 2520 จำกัด ใกล้หมู่บ้าน ใกล้แหล่งชุมชน ใกล้เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ระยะห่างจากที่ดินแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราช 8 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ผมวัดจากบิ๊กซีนครราชสีมานะครับ ห่างจากชัยภูมินะครับ วัดจากอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ 99 กิโลเมตร ขอนแก่น วัดจากศาลากลางขอนแก่น 184 กิโลเมตร ปราจีนบุรี วัดจากสี่แยกศาลากลางปราจีนบุรี 193 กิโลเมตร สระบุรี วัดจากสภ.เมืองสระบุรี 161 กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร วัดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย 272 กิโลเมตรนะครับ ที่ตั้งของที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อแมนมาได้ครับ ทางเบอร์ไลน์ YouTube ที่แมนได้ทิ้งไว้ครับ สุดท้ายนี้แมนขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ